ตีแป๊บหนึ่งนะ
ได้ไหมลูก เบี่ยงได้แล้วพี่ครับพี่ครับ เดี๋ยว
พี่ติเขามีนโยบาย
ไหนนะ
แป๊บหนึ่งนะ
พร้อมนะครับพร้อมยัง มา
ค่ะเป็นไงบ้างมาออกงานร่วมกันแล้วต้องมาโชว์สวีทหวานกลางเอ่อ
นั่นน่ะสิไม่โดนมัดมือชกแบบไม่รู้ตัว
<laughs> เป็นไงบ้างคะต้องมาจูบกันหอมแก้มอืม
พี่ต้าทำเองนะพลอยเปล่า
พี่ต้าเขินไหมครับพี่ต้า
เออก็ไม่จริงๆแล้วทำไปไม่รู้ตัวเหมือนกัน <laughs> ก็มันก็
อ่า
คือมันมันเหมือนมันอัตโนมัติไปเองอะไรประมาณนั้นงงเออ
เออพลอยก็งง
อ่ะ
<laughs> งงว่า
ฝ่ายสาวบ้างดีกว่า
ไม่ได้ตั้งใจอ่ะก็ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่คือรู้ว่าต้องมางานนี้มีการแค่แบบเล่นเกมเฉยๆแต่ว่าไม่เขาไม่ได้บอก
อ่า
detail อะไรเงี้ยท่านด็อกเตอร์ก็บอกว่าเดี๋ยวก็เป็นเซอร์ไพรส์เองเดี๋ยวก็รู้เองผมไม่บีบแล้วเดี๋ยวคุณก็รู้แล้วรู้อะไรอ๋อให้ทำอย่างนี้เลยเหรออ๋อโอเคอะไรเงี้ย
เป็นครั้งแรก
ก็เป็นไปตามก็เป็นไปตามธรรมชาติ <laughs> ตกใจเหมือนพี่ต้าหอมแก้ม
เป็นครั้งแรกหรือเปล่าที่หวานโชว์สื่ออย่างนี้เป็นครั้งแรกหรือเปล่า
นะ ก็ครั้งแรกอะค่ะออกงานด้วย
อืม
<laughs>
กันครั้งที่สองเองเนาะตั้งแต่คบกันมานี่งานงานที่สองเองค่ะ
ครับ อ่าเป็นงานที่สอง
รู้สึกเป็นไงบ้างตื่นเต้นไหม
อ๋อมันก็เป็นไปตามธรรมชาติอะเนาะแต่ว่าก็ก็เขินนิดหน่อย
ฮะ
<laughs> เซอร์ไพรส์พี่ต้า
นอกจากหวานด้วยยังได้ร่วมทำบุญด้วยครับสำหรับคู่นี้ทำไมถึงเล็งแล้วก็ทำบุญในสถานที่แห่งนี้
อ๋อวันนี้วันนี้ต้องต้องขอบคุณเดนทิ
เรียบร้อย
ครับ
สเต้นะคะเขาก็เอ่อนอกจากชวนเรามาแถลงข่าวแล้วเขาก็ชวนเรามาทำบุญด้วยแล้วก็จริงๆแล้วต้องยกความดีทั้งหมดกับเอ่อทางท่านด็อกเตอร์แล้วก็เดนทิสเต้อะค่ะเพราะว่าเขาแบบเหมือนชวนเราเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมกิจกรรมสนุกๆแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่บุญกุศลทั้งหมดก็คงต้องให้ให้ท่านไป
อืม อืม ครับ ครับฮะ
เรียกว่ามาร่วมงานกับคู่หวานที่เขากำลังใกล้แต่งสองคนนี้มีคิด plan เหมือนของเขาบ้างไหมคะ
เออไม่คิดเลยค่ะ
อย่ายอม
ทุกอย่างมันไม่แน่นอนนะคะทุกอย่างมันมันมันเป็นมันเป็นแผนการของเบื้องบนที่เขากำหนดมาแล้วเราก็ไม่มีวันรู้อนาคตได้แต่ว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่ทั้งสองคนตอนนี้คือเรามีความสุขมากๆแล้วก็ ถ้าแต่งงานไปแล้วมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะมีสุขไปมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยมันมันคือมันไม่ใช่ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับเอ่อผมก็คิดว่าก็เหมือนพลอยนะครับ คือเราสองคนก็มีความสุขกันมากอยู่แล้วนะครับแล้วก็มากพอเอ่ม คือแต่ยังไงเนี่ยผมก็จะทำดีที่สุดนะไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยถ้าทำให้พลอยมีความสุขผมก็จะทำอะครับ
อืมโชว์หวานอย่างนี้วาเลนไทน์นี้มี plan ไปหวานที่ไหนกันหรือเปล่า
ก็ เอ่อยังไม่ได้ plan กันเลย
ถ้าไม่มีถ่ายละครนะถ้ากองละครไม่ถ่ายละครก็จะกินข้าวค่ะ
ยังไม่รู้ ฮะ
ต้องกินข้าวพูดคุยปกติ
ผู้หญิงเขาต้องมีแบบว่างานแต่งงานในฝันบ้างพี่พลอยเคยคิดไว้บ้างหรือเปล่าว่าสมมติถ้าแต่งงานเนี่ยอยากจะแต่งแนวไหนอะไรยังไง
อ๋อ
อืม
โอ้ย
อือหือ
ยากอะค่ะเพราะว่า <laughs> ถ้าไปงานของทุกๆคนมันก็คือคงเป็นแนวไหนก็ได้อะค่ะที่ไม่ใช่แบบ ที่ไม่ใช่แบบเอ่อ แต่งตัวแล้วก็ถ่ายรูปอย่างเดียวแล้วก็ถึงเวลาก็ไปตัดเค้กเอ่อมีเพลงเซอร์ไพรส์หรืออะไรคงคงไม่ใช่อย่างนั้นนะพลอยคงแบบอะไรที่มันเป็นการเฉลิมฉลองและสนุกสนานมากกว่านั้นแต่ว่านึกไม่ออกจริงๆอะค่ะแต่ว่าคงไม่ใช่แบบอารมณ์ใส่ชุดแล้วก็มาเดินตัดเค้กแล้วก็จบอะไรอย่างเงี้ยคงไม่อย่างนั้นนะคะ
พี่ต้าล่ะครับ
ก็เอ่อจริงๆก็พอรู้ว่าพลอยเขาเขาชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะ เอ่อ แต่จะให้พูดหมดก็คงจะไม่ได้นะ เอ่อ แต่เราก็อยากให้มันเป็นอะไรที่ส่วนตัวแล้วก็มาจากความรู้สึกของเราจริงๆนะไม่อยากให้คิดว่ามันต้องเป็นพิธีการหรืออะไรเนี่ยมันเออมันมันเป็นเรื่องที่มันมาจากใจแค่นั้นเองครับแล้วก็ถ้าเกิดมันจะเกิดขึ้นเนี่ยเอ่ออยากจะบอกว่าเราไม่ได้ทำเพื่อตัวเราเองนะครับแต่ทำเพื่อทุกๆคนที่อยู่รอบตัวเรา
หรือเป็นงานอะไรอ่ะอืม
เอ่อแล้วก็ไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยังไงนะมันเซนซิทีฟอะเนาะใช่ไหมฮะอืมแต่ก็ขอยืนยันนะว่าเราสองคนเนี่ยเอ่อมีความจริงใจต่อกันแล้วก็จริงจังมากๆนะครับสำหรับความสัมพันธ์อันนี้นะ
อืม อืม
ค่ะ
แต่ว่าจะเป็นยังไงอย่าเพิ่งอย่าอย่าเพิ่ง
เร่ง
อย่าเพิ่งเร่งเออให้มันเป็นไปตามธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อย่าเพิ่งเร่ง <laughs> อย่าเพิ่งเร่ง ครับใช่ ฮะ
แอบถามถึงเรื่องตรุษจีนที่ผ่านมาเห็นภาพในอินสตาแกรมค่อนข้างจะหวานนิดนึง
อ๋อ
ไม่หวานนะ
เป็นปกติหรือเปล่าที่บอกว่าไม่หวานพี่พลอย
เออ
ไม่หวานนะไม่หวานนะไปเที่ยวเล่นเป็นครอบครัว
เป็นครอบครัวครับเป็นออกเป็นเป็นเป็นแนวครอบครัวมากกว่านะครับก็เอ่อเป็นโอกาสที่ดีที่เอ่อครอบครัวของของผมอ่ะเขาจะอยู่กันครบอะไรเงี้ย
ค่ะ
ผมก็ก็ชวนพลอยไปด้วยนะฮะอืม ซึ่งก็ดีใจนะครับที่ที่เอ่อเอ่อคุณป้าคุณลุงคุณอาคุณโอ้โห ทุกคนเนี่ยก็เขาก็เอ็นดูพลอยแล้วก็ให้การต้อนรับอะไรเงี้ยเราเราก็ เอ่อสบายใจแล้วก็ดีใจที่เขาได้มาเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อเรามาจากไหนหรืออะไรเงี้ยหมายถึงว่ามาเห็นพื้นฐานของของพวกมันมาเห็นแบบว่าพวกเราเป็นเป็นทำอะไรเป็นคนยังไงหรืออะไรเงี้ยฮะฮะ
พี่พลอยคะรู้สึกไงบ้างวันนั้น
อืม
แต่ตอนที่เขาชวนไปแบบแบบมีตื่นเต้นหรือว่ามีเตรียมตัวอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
ไม่ค่ะก็ไปง่ายๆใส่เสื้อหลวมๆกางเกงยีน <laughs> สบายค่ะก็พยายามเป็นก็เป็นตัวเป็นตัวของเราเองที่สุดนะคะแล้วก็ดีใจที่ที่ทุกคนเขาแบบเขาต้อนรับแล้วก็เขาเอ็นดูเราแล้วก็เขารักที่เราเป็นเราแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่มีพิธีการอะไรมากค่ะทุกคนก็แบบสบายพอพลอยมาทุกคนก็เฮอะไรอย่างเงี้ยก็แบบให้ไปแกล้งคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็สนุกกันนะคะเขาก็มีความสุข
ใช่สบายสบาย อืม ฮะ
ไปช่วงตรุษจีนนี่มีการให้อั่งเปาจากผู้ใหญ่บ้างหรือเปล่าที่ได้รับมาแอบถามนิดนึง
อืม เออพลอยเลยได้ไปด้วยเลยอะ
เออก็มีนะก็มีก็มีเขาเอ่อคือทุกคนก็ให้กันเป็นเขาเรียกว่ายังไงนะมันเป็นน้ำใจแล้วก็เป็นเหมือนเหมือนกันที่เอ่อเด็กเนี่ยแสดงความเคารพต่อผู้ใหญ่อะไรเงี้ยฝากเนื้อฝากตัวอะไรประมาณเนี้ยเอ่อเอ่อก็สนุกสนุกนะไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เป็นพิธีการหรือซีเรียสอะไรบอกเอ่อคุณคุณป้าคุณลุงอะไรก็บอกอ่ะมามาทางนี้มาทางนี้อะไรเงี้ยเห็นอยู่ด้วยก็ต้องได้อั่งเปาด้วยได้ทุกคนครับขนาดเอ่อ
พลอยได้เป็นสิบสอง
<laughs> ดีใจพลอยดีใจ
โชคดีโชคดีโชคดี
เออแต่พอฮะ
แล้วของพี่คะแล้วของพี่ต้าคะมีแบบว่าให้ให้พลอยหรือเปล่าในฐานะที่อายุมากกว่าอ่าตามธรรมเนียม
อ๋อ ต้องเขาต้องให้เด็กๆ
เออ ต้องให้ด้วยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ครอบครัว เหรอ
ใช่
อ้าว
ใช่
ใช่
ไม่รู้
ใช่อายุมากกว่าก็ให้
พลอยไม่ถือพลอยไม่ใช่จีนอยู่แล้วพลอยไม่ถือเขาต้องครอบครัว
เออใช่ แต่ อืมแต่คือคือมันคงเป็นบรรยากาศที่เอ่อยังไงนะเหมือนกับว่าพลอยเขาไม่ เขาไม่ได้มีงานแบบนี้ในครอบครัวอะไรเงี้ยคือพลอยไปเขาก็
ได้เห็น
เขาก็บอกว่าสนุกดี
ได้เห็นวัฒนธรรมอีกแบบหนึ่งแล้วมีความสุขดี
อืม อืม
แสดงว่าเป็นครั้งแรกของพลอยที่ได้เห็นแบบเทศกาลมานี้แบบใกล้ชิด
น่ารักอบอุ่นค่ะ ใช่ค่ะ
อืมเนาะ
ก็ก็คล้ายๆกับสงกรานต์บ้านเราเนี่ยแหละค่ะถึงเวลาเราก็ต้องไหว้ผู้ใหญ่อะไรเงี้ยทำความเคารพอะไรเงี้ยก็คล้ายๆกันแล้วก็อบอุ่นค่ะมันก็เป็นเป็นเป็นประสบการณ์ที่ดีเพราะว่าพลอยเองก็ไม่ได้เชื้อสายจีนแล้วก็ไม่ค่อยเห็นอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ
เหมือนกับการไปทำความสนิทสนมกับครอบครัวพี่ต้ามากขึ้นหรือเปล่า
อ๋อเคยเจอเคยเจอกันแล้วค่ะเคยเจอกันแล้วแต่ว่าถ้ามีโอกาสก็จะไปอะไรเงี้ย
อืม
พี่พลอยขอถามถึงละครหน่อยครับล่าสุดมีกระแสว่าเราเล่นละครของพี่หน่อยแทนพี่
รักคุณเท่าฟ้า
อ๋อค่ะ
แทนพี่อ้อมพิยดา
ก็มาแทนพี่อ้อมอะค่ะคือก่อนก่อนหน้านี้พี่หน่อยเขาติดต่อให้เล่นรักคุณเท่าฟ้านี่ประมาณกลางปีที่แล้วเป็นเป็นอีกบทบาทหนึ่งแต่ว่าพลอยตอนนั้นพลอยบอกว่าพลอยพลอยติดละครพลอยติดหลายอย่างก็ไม่สามารถที่จะแชร์คิวกันได้อะไรเงี้ยแล้วจนตอนตอนหลังทุกอย่างมันก็เป็นแบบนี้พลอยก็เลยบอกว่าพี่หน่อยก็แบบพี่หน่อยเคนบอกว่าพลอยเนี่ยเล่นเปล่าสนใจเปล่ายังสนอยู่เปล่าบอกสนดิพี่แต่ว่าตัวนี้มันเรียบเรียบนะ
ครับพี่
อืมพลอยจะเล่นไหมอะไรเงี้ยเขาบอกอุ้ยเอาผมให้อ่านดิพี่เล่นดิแต่พลอยอยากเล่นอยู่แล้วเพราะว่าเออถ่ายประมาณแบบสิบกว่าคิวก็คือไม่ได้กวนเวลาเรามากนักแล้วก็พี่หน่อยพี่เคนก็น่ารักมากอะไรเงี้ยแล้วเขาเป็นผู้จัดที่แบบ ผู้จัดใหม่แล้วน่าทำงานด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็อยากร่วมงานกับพี่เคนมานานแล้วยังไม่เคยร่วมงานกับพี่เคนเลย
อ่าแล้วรู้สึกยังไงบ้างที่จะได้ร่วมงานกับพี่เคนนะฮะ
รู้สึกดีอะ ท็อปแดดเขาเรียกเขาท็อปแดด
อืม
ท็อปแดดเขาก็ตื่นเต้นตอนตอนท็อปแดดเขาก็แบบพอแบบอ่ะเล่นนะเล่นนะโอ้ยมากอดหน่อยน้องสาวอะไรเราก็แบบแหมเมื่อก่อนท็อปแดดไม่เจอไม่กอดแล้วเดี๋ยวนี้กอดโอ้ยไม่ได้ไม่ได้เล่นละครเราเราต้องดูแลอย่างดีอะไรเงี้ยเราก็แบบขำเขาเขาน่ารักค่ะ
อืม อืม ครับส่วนพี่
แอบถึงไปเอ่อแอบถามถึงแฟชั่นเซ็ตล่าสุดที่อ่าพลอยเพิ่งถ่ายไป
ค่ะ
อ่าพี่ต้าเห็นแล้วหรือยังเป็นยังไง
ก็เป็นการ retouch ค่ะ
อ๋อ
หน้าอกก็แบบว่าจริงๆแล้วใส่ใส่ใส่บราไว้แต่ว่าเราก็ตกแต่ง retouch บราออกเพื่อให้ดูสมจริงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะพี่ต้าเห็นแล้วเป็นไงบ้างกับแฟชั่นเซ็ตนี้
ก็ชอบอะครับสวยดีฮะ เอ่องานศิลปะมันก็อย่างนี้ยครับเอ่อมันมันอยู่ที่สายตาของคนมอง
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วมันก็คือมันเป็นงานที่ดีแล้วก็ผมดูปุ๊บผมก็รู้สึกว่าเออมันมันเอ่อได้นำเอาเสน่ห์ของพลอยออกมาอะไรเงี้ย สวยดีอืม
เป็นเล่มพิเศษด้วยแหละครบรอบ Image ยี่สิบห้า ปีอะไรเงี้ยมัน
ครับ
มันไม่ใช่ความสวยอย่างเดียวแต่ว่าเรารู้สึกว่าเออ ครบรอบหนังสือ Image ยี่สิบห้า ปี ซึ่งเป็นหนังสือแบบอันดับหนึ่งของประเทศไทยแล้วเราได้ขึ้นปกเรารู้สึกว่าเออเป็นเกียรติมากจริงๆเราต้องขอบคุณทางพี่แอร์อะไรเงี้ยค่ะก็เป็นภาพแฟชั่นเซ็ตสวยๆ
อืม ครับ
ครับ
อะไรเงี้ยแต่บางอย่างที่มันจะดูแบบหวือหวาอย่างที่ทุกคนแบบเห็นแล้วโอ้ เขาก็ retouch บราไฟออกเพื่อให้ดูแบบอ่าดูแบบเซ็กซี่มากขึ้นแต่จริงๆเราไม่ได้ทั้งหมดนะเราก็แบบมีใส่แต่ว่าก็ต้องแบบตกแต่งไปอะไรเงี้ยค่ะ
ก็คือพลอยพอใจใช่ไหมคะกับภาพที่ออกมาทั้งหมด
จริงๆแล้วผู้ใหญ่ตัดสินใจนะคะถ้าอะไรที่เขาตัดสินใจว่าดีพลอยว่ามองว่าดีแน่นอนคือกับ Image คงไม่ต้องพูดทุกๆคนก็คงทราบดีว่าพี่แอร์เขาเป็นคนที่ทำงานแล้วงานทุกอย่างออกมาเป็นงานชิ้นคุณภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับเรื่องผลงานละครพี่ต้าครับพี่
ครับ
ล่าสุดเอ่อพี่ต้าเนี่ยเหมือนพี่ป้อนเนี่ยมีรายชื่อแคนดิเดตว่าหนึ่งในนักแสดงที่พี่ต้าวางตัวเอ้ยพี่ป้อนวางตัวไว้ว่าจะให้เล่นมายาลิสยาเป็นพี่ต้าครับ
อืมครับ
มีพี่ป้อนได้มาคุยอะไรบ้างไหม
เขาคุยกันไปเรียบร้อยแล้ว
คุยกันอ่าคุยกันฮะใช่ฮะก็จะ
อืม เป็นไงบ้างครับ
ก็เอ่อลงตัวแล้วอะครับคิดว่าคงจะพูดได้แล้วเพราะว่า
ครับ
อืม
เอิ่มจะ fitting เนี่ย ก็คงจะเป็นอาทิตย์ นี้แล้วสิ้นเอ่อ
ครับ
weekend นี้อะนะครับ ก็ดีใจนะครับที่ที่เอ่อได้รับบทบาทนี้นะครับบทบาทคือเป็นตากล้องชื่อว่าโอมอะไรเงี้ยตอนนี้ก็เอ่อพยายามไปจับกล้องพยายามไปหัดขี่มอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยเพราะจะได้สมบทบาทมากขึ้นดีใจครับ
ละครเรื่องนี้บทดูรู้สึกจะแรงๆหน่อยนะ
เอิ่มก็คงตามบทนะครับ แต่ก็เป็นอะไรที่ท้าทาย เอ่อเพราะว่าก็ไม่เคยรับบทแบบนี้มาก่อนนะครับสำหรับสำหรับผมเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองยังเป็นมือใหม่นะครับก็คือเพิ่งเริ่มต้นนะครับกับกับเรื่องของงานแสดงเนี่ยก็ยังมีอะไรต้องเรียนรู้อีกเยอะครับแต่ว่าเอ่อในทุกๆความท้าทายในทุกๆสิ่งทุกสิ่งที่เราเรียนรู้เนี่ยมันก็มันมันมันก็มีความสุขอะเพราะว่าเราก็ได้ทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเรารักกับงานมัน
โอเค
โอเคนะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยว insert นิดนึง
พี่พลอยพี่ต้าคะกล้องนี้หน่อยค่ะ
ฉันจะเป็นลม
ค่ะ ขอกล้องนี้ค่ะ พี่พลอยพี่ต้ากล้องนี้ด้วยค่ะ ขอกล้องนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ พลอยต้าขอกล้องนี้อีกทีนะคะ